ซึ่งโบสถ์อันนี้ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เนาะซึ่งก็เป็นลักษณะเป็นโบสถ์ธรรมศาสตร์ตาม กลางแจ้งตามที่เราเห็นนั่นน่ะเนาะก็คือมีขนาดกว้าง 40 ตามป้ายนี่ล่ะก็คือเฮ็ดเรียบง่าย ก็คืออย่างที่ได้บอกก็คือเฮ็ดเป็นสำหรับใส่การทำสังฆกรรมของคณะสงฆ์ ก็คืออย่างที่เราเห็นอย่างที่ย่างขึ้นไปจังซี่ทางลาดสั้น ลาดสูงขึ้นไปก็คือการที่เราพุทธบริษัทก็คือญาติโยมที่มากันนี่ล่ะก็คือเพื่อที่ยกระดับจิตใจ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวของเฮานี่ขึ้นเรื่อยๆจากอำนาจของกิเลสตัณหา ก็คือเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาเนาะ ผู้ทั้งหลังได้ยินเบิดบ่ล่ะ นี่
บ่ได้ยินเดี๋ยวต้องเว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวจะไปเบิ่งยูทูบ
เขาสิปากแม่นบ่
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง YouTube
ก็คือสถานที่ลาดสูงนี่ก็เป็นการเปรียบเสมือนก็คือเป็น ประมาณว่าเป็นการยกระดับจิตใจของเฮาที่มานี่ล่ะเพื่อที่ยกจิตวิญญาณของเฮาให้สูงขึ้น ก็คือ เฮ็ดให้เฮาเข้าใจของก็คือ เป็นการยกระดับคำสอนแล้วก็เสาหินสองต้นที่อยู่ข้างหน้านี่ก็หมายถึงเป็นตัวแทนเป็นคล้ายๆกับหมายถึงพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ แล้วก็เป็นพระธรรมแล้วก็พระวินัยเนาะเป็นเสาหินสองต้นนี่ก็เป็นถือเป็นตัวแทนของพระธรรมวินัย แล้วก็เสาเขตวิสุงคามาสีมาที่เป็นรูปสิงห์นี่ ก็เป็น พระเจ้าอโศกมหาราช อยู่เมืองใดก็ล่ะ อยู่มุมทาง มุมทั้งสี่ด้านก็คือเป็น รูปสิงห์พระเจ้าอโศกมหาราชก็คือแบกดอกบัว หันหน้าไปทิศทั้งสี่ก็คือ หมายถึงพุทธบริษัททั้งสี่นี่ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสก็เลยเทิดทูนพระธรรมคำสอน คำสั่งสอนนี่ไว้เหนือหัวด้วยการปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่ตามคำสอนก็คือให้กว้างไกลไปในทิศทั้งปวง ก็คือยังเฮามานี่ล่ะ คันเฮาบ่ศรัทธาเฮาก็บ่มาวัดป่าโนนกุดหล่มนี่ก็บ่มีหยังคือหยังพระอาจารย์เพิ่นว่าบ่มีของขลังหยังน้ำมนต์ก็บ่มีเครื่องรางของขลังอีหยังก็บ่มีมีแต่พระปึกๆปลุกเสกก็บ่เป็น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตามถ้าเฮาไป คันอันนี้ลางคนก็สิบ่มักปานใด บ่มีเลข บ่มีหวย บ่มีใบ้หวยบอก แต่ว่าคันมานี่ก็คือให้ คือยกระดับจิตใจของตัวของเฮาเอง แล้วก็ลูกนิมิตทั้งแปดลูกที่เฮาเห็น ลูกนิมิตทั้งแปดลูกนี่ก็หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปด หรือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ก็คือการดับ ความดับไม่เหลือแห่งกรรม หรือที่เฮาเอิ้นกันว่าพากันไปแก้กรรมที่เฮาเคยได้ยินกันนั่นล่ะ ไปแก้กรรมในที่นี้บ่แม่นว่าไปนอนในโลงศพ ไปหดน้ำมนต์ ไปนั่นไปนี่ จั่งซี้ก็บ่แม่น นี่ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ก็คือการทำงานชอบ การพูดจาชอบจั่งซี้ ย่อลงมาเหลือสั้นๆ ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา นี่อริยมรรคมีองค์แปดนี่ย่อลงมาเหลือสามก็คือศีล สมาธิ ปัญญา ย่อลงมาเหลือสองก็คือกายคตา ย่อลงมาเหลือหนึ่งก็คือการเจริญอานาปานสตินี่ที่พระอาจารย์เพิ่นบอกก็คือให้อยู่ที่ลมหายใจเจ้าของนี่ล่ะ นี่ก็คือลูกนิมิต นี่ก็หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็ช้างคู่เฝ้าหน้าบันไดนี่ก็หมายถึงกายกับใจที่อ่อนน้อมของเหล่าพุทธบริษัท ความเคารพเชื่อฟัง ก็คือในเชื่อฟังในพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในกาลามสูตรว่า อย่าเพิ่งเชื่อ ให้ปฏิบัติเอง เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์นี่ เป็นสิ่งที่ชวนเข้ามาฟัง แล้วก็เข้ามาปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติเอง แล้วก็ใช้พิจารณา พิจารณาโดยเหตุโดยผลเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆ ศาสนาพุทธของเฮาเป็นศาสนาแห่งปัญญา บ่แม่นเชื่อนั่นเชื่อนี่ อิหยังก็ไปเชื่อนำเขา ก็แล้วก็บันไดสี่ขั้นนี่ก็หมายถึงหลักธรรม หลักธรรมที่ควรศึกษาแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติ ก็บ่ว่าสิเป็นพรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่ บริสุทธิ์ศีล แล้วศีลสี่ แล้วก็อริยสัจสี่ บ่ว่าสิเป็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ก็คือสิ่งที่เฮาละ อันนี้คันเว้า อันนี้มันก็สิยาวเนาะ แล้วก็พระประธานปางมารวิชัยนี่ก็หมายถึงชัยชนะของพระพุทธองค์ที่มีต่อมารในมื้อตรัสรู้ ก็คือยังเฮาสิได้ยินสวดดูๆ ก็คือ พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุธันตัง ก็คือเป็นปางชนะมารที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าสิได้ตรัสรู้ นั่นก็คือในวันวิสาขบูชานี่ เหนือแท่นวัชรอาสน์ ก็คือใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เนาะ มื้อนี้ก็เว้าพอคร่าวๆ ไปเบิ่งข้างหน้าต่อเนาะ